นี่ แล้วก็หยิบกันได้หยิบกันได้นะครับด้านหน้าตรงนี้ มีสิ่งเล็กๆน่ารักน่าสนใจอยู่นะครับ ยังไงก็มาดูกันมาดูกันมาดูกันนี่พี่เขาหยิบเอาไว้ให้ตรงด้านหน้านี่เลย อันนี้อ่าไม่ใช่ยี่สิบแล้วค่ะตอนนี้น้องแพรเอาเลยค่ะน้องแพรหยิบเลยค่ะ น้องแพรอยากได้เล่มไหนน้องแพรหยิบเลยค่ะตอนนี้จริงค่ะ ไม่โกหกค่ะไม่โกงค่ะเชิญนะฮะด้านบนนะครับตอนนี้เรา แจกกันตรงนี้แหละ นะครับเอ้ยได้ไหม รวยหุ้น แต่ว่าเราอยากเราอยากรู้ด้วยว่าทำยังไง อ่า โอ้มาโอเคนี่แหละครับเชิญชวนครับเพราะว่าเราอยากให้คุณ เอาไม่เก็บไม่เก็บ นี่ครับเชิญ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 นะครับแจกให้กลับบ้านกันไปนะครับเราแจกเราแจก นะครับ เล่มไหนน่ารักไม่รู้แล้วฮะหยิบดูก่อน อันนี้มีหลักสูตรสอนปักผ้า ลายมะม่วงดำก็มี นี่ ปกน่ารักมากเลย อ๋อหนังสือน่ารักนะครับหนังสือน่ารักจริง นะครับ เป็นลาย อันนี้ก็เป็นลวดลายนะครับที่สอนปักผ้านะครับปักเสื้อผ้าน่ารักดีนะฮะ ถ้าอยากได้ก็ลองดูครับลองดูตรงนี้ โอ้โหเล่มนี้ครับเป็นงานร้อยสามสิบปีกุลสตรีวังหลัง วัฒนาวิทยาลัยนะครับหนังสือเก่านะครับพศสองห้าศูนย์เจ็ด ถึงสองห้าสี่เจ็ดนะครับอ่าก็ลองมาดูกัน มีอะไรเนี่ยฮะเที่ยวสามฤดูนะฮะ